เสียงกรีดร้องดังลั่นท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำยามค่ำคืน หญิงสาวผิวดำตัวสั่นสะท้านล้มลงบนพื้นถนนเปียกชุ่ม เลือดไหลนองจากแผลฉกรรจ์ที่หน้าท้องของเธอ เงาร่างสูงใหญ่ในชุดสูทหรูยืนอยู่เหนือร่างเธอ ฟ้าผ่าลงมาเผยใบหน้าชายหนุ่มตาคมผิวสีน้ำผึ้ง เขาไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นทายาทมหาเศรษฐีชาวอาหรับ ชื่อของเขาคืออาเหม็ดอันราชิตมูลค่าทรัพย์สินพันล้าน คืนนี้เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่าแต่เพื่อซื้อชีวิต หญิงสาวชื่อซาร่าอดีตเคยมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่โชคชะตาพลิกผันเธอกลายเป็นคนไร้บ้านในชั่วข้ามคืน ฝนตกหนักจนมองไม่เห็นเสียงลมหอนดังน่าสะพรึงกลัว อาเหม็ดก้มลงมือหนาจับคางเธอให้เงยหน้าขึ้น ดวงตาคู่สวยของซาร่าสั่นระริกด้วยความเจ็บปวด แกต้องการอะไรจากฉัน เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เขายิ้มมุมปากก่อนพูดคำที่เปลี่ยนชีวิตเธอตลอดกาล ฉันจะซื้อแกเพื่อให้แกเป็นเจ้าสาวของฉัน ซาร่าชะงักหัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก นี่คือความฝันหรือฝันร้ายที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น มือของอาเหม็ดเปื้อนเลือดเขายื่นมีดเล่มเล็กให้เธอ ถ้าแกไม่ยอมฆ่าฉันซะแล้วหนีไป ซาร่าจ้องมีดในมือเขามันสั่นอยู่ในกำปั้นของเธอ ลมพัดแรงเสียงใบไม้ปลิวไหวดังเสียดหู เธอรู้สึกถึงกลิ่นคาวเลือดผสมกับน้ำฝนเย็นยะเยือก นี่ไม่ใช่ข้อเสนอแต่เป็นคำขู่ที่ห่อหุ้มด้วยเงินตรา อาเหม็ดลุกขึ้นยืนรถลีมูซีนสีดำเงาวับจอดรออยู่ คนขับในชุดเครื่องแบบเปิดประตูให้อย่างเงียบงัน ตัดสินใจเดี๋ยวนี้ชีวิตแกขึ้นอยู่กับคำตอบนี้ ซาร่ากัดฟันแน่นความเจ็บปวดจากบาดแผลทวีคูณ เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับข้อเสนอสุดวิปริต อาเหม็ดยื่นมือช่วยพยุงเธอขึ้นจากพื้นถนน สัมผัสของเขาร้อนเผาตัดกับอากาศเย็นชืดรอบตัว ในรถกลิ่นหนังแท้ผสมน้ำหอมราคาแพงอบอวล ซาร่ามองออกไปนอกหน้าต่างเมืองนี้ไม่เคยเป็นของเธอ ชีวิตที่ผ่านมาเธอถูกทิ้งให้จมดิ่งในความมืดมิด แต่คืนนี้ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด อาเหม็ดนั่งข้างเธอมือวางบนเข่าอย่างเป็นเจ้าของ แกจะได้ทุกอย่างความมั่งคั่งอำนาจและชื่อเสียง ซาร่าหันมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นคนอย่างฉัน เขาหัวเราะเบาๆเสียงทุ้มนุ่มนวลแต่แฝงความลับ เพราะแกคือกุญแจของปริศนาที่ฉันตามหามาทั้งชีวิต คำพูดนั้นเหมือนระเบิดที่ระเบิดในหัวของเธอ ซาร่ารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลลงกระดูกสันหลัง รถเคลื่อนตัวผ่านถนนมืดมิดมุ่งหน้าสู่คฤหาสน์หรู แสงไฟจากตัวบ้านส่องสว่างราวกับปราสาทในเทพนิยาย แต่ซาร่ารู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องราวแห่งความสุข ประตูรถเปิดออกคนใช้หลายคนรอต้อนรับอย่างเป็นระเบียบ อาเหม็ดพาเธอเข้าไปในบ้านมือจับแขนเธอแน่น ภายในเต็มไปด้วยของตกแต่งราคาแพงระยิบระยับ ซาร่ามองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกบานใหญ่ ร่างโทรมๆเปื้อนโคลนตัดกับความหรูหรารอบตัว ที่นี่คือบ้านใหม่ของแกอาเมดพูดอย่างเย็นชา ซาร่ากลืนน้ำลายความกลัวเริ่มก่อตัวในอก ห้องนอนที่เธอถูกพาไปมีเตียงขนาดใหญ่สุดอลังการ ผ้าไหมสีแดงเข้มปูทับกลิ่นดอกไม้ลอยฟุ้งในอากาศ อาเมดปิดประตูดวงตาเขาจ้องเธอราวกับนักล่า คืนนี้แกจะต้องพิสูจน์ว่าแกคู่ควรกับฉัน หัวใจของซาร่าหล่นวุบความตื่นตระหนกพุ่งถึงขีดสุด เธอมองไปรอบห้องหาทางหนีแต่ไม่มีแม้แต่ช่องว่าง หน้าต่างถูกล็อกแน่นม่านหนาทึบปิดบังโลกภายนอก ฉันไม่ใช่ทาสของแกเธอตะโกนด้วยความโกรธ อาเมดยิ้มเยาะเดินเข้ามาใกล้จนเธอสัมผัสลมหายใจ แกจะเป็นมากกว่านั้นถ้าแกยอมทำตามที่ฉันต้องการ ซาร่าถอยหลังจนชนขอบเตียงหัวใจเต้นระรัว เขาหยิบกล่องกำมะหยี่สีดำออกจากกระเป๋าเสื้อ ข้างในคือแหวนเพชรเม็ดโตส่องแสงระยิบระยับ ใส่มันซะแล้วทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้น ซาร่าจ้องแหวนนั้นมันสวยงามแต่เต็มไปด้วยคำสาป เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในอัญมณี ถ้าฉันปฏิเสธล่ะ เธอถามด้วยน้ำเสียงท้าทาย อาเมดหัวเราะดังลั่นห้องสั่นสะเทือนเล็กน้อย แกจะไม่มีวันได้รู้ว่าชีวิตนี้มีอะไรรออยู่ เขาจับมือเธอบังคับให้สวมแหวนลงบนนิ้ว ทันใดนั้นความเจ็บปวดรุนแรงพุ่งจากนิ้วสู่หัวใจ ซาร่ากรีดร้องร่างทรุดลงบนพื้นอย่างหมดแรง ภาพในหัวของเธอเริ่มพร่าเลือนเสียงหัวเราะเขาดังก้อง ยินดีต้อนรับสู่โลกของฉันเจ้าสาวของฉัน เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ห้องนี้ไม่ใช่ห้องเดิมแต่เป็นโถงกว้างมืดมิด ผนังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกประหลาดที่เรืองแสง อาเมดยืนอยู่ตรงหน้าสวมชุดคลุมยาวสีดำ นี่คือจุดเริ่มต้นของพิธีกรรม เขาพูดด้วยรอยยิ้ม ซาร่าพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง แหวนบนนิ้วเธอร้อนเผาราวกับเผาไหม้ผิวหนัง พิธีกรรมอะไร เธอถามด้วยความสับสนและหวาดกลัว เขาก้มลงกระซิบข้างหูเธอด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือก พิธีที่แกจะกลายเป็นมากกว่าแค่เจ้าสาว ทันใดนั้นประตูโถงเปิดออกเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา เงาร่างหลายคนปรากฏขึ้นจากความมืดอย่างลึกลับ ซาร่ามองเห็นดวงตาคู่หนึ่งที่คุ้นเคยท่ามกลางฝูงชน หัวใจเธอหยุดเต้นเมื่อรู้ว่าใครคือคนนั้น ไม่จริง แกยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง อาเมดหันมองตามสายตาเธอแล้วยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ความลับเพิ่งเริ่มเปิดเผยซาร่าเตรียมตัวให้พร้อม เรื่องราวนี้ยังไม่จบมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเสียงฝีเท้าดังก้องในโถงมืดมิดหนักแน่นราวกับคำตัดสิน ซาร่าจ้องดวงตาคู่ที่คุ้นเคยหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ชายคนนั้นคือพี่ชายของเธอคิดว่าเสียชีวิตไปแล้ว อาเมดยิ้มมุมปากมือวางบนไหล่เธอแน่นเกินไป เซอร์เกย์ไม่น่าเชื่อว่าแกจะยังมีชีวิตอยู่ ซาร่าพูดด้วยน้ำเสียงสั่นพยายามลุกขึ้นยืน ร่างกายเธออ่อนแรงแหวนร้อนเผาที่นิ้วยิ่งทรมาน เซอร์เกย์ก้าวออกจากเงามืดใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผล ซาร่าฉันไม่เคยตายแต่ฉันเปลี่ยนไปแล้ว น้ำเสียงเขาดูดวงตาเย็นชาเหมือนคนแปลกหน้า อาเมดหัวเราะเบาๆเสียงสะท้อนไปทั่วโถงกว้าง พี่ชายของแกคือหนึ่งในกุญแจของพิธีกรรมนี้ ซาร่ามองไปรอบตัวเงาร่างอื่นๆเดินเข้ามาใกล้ ทุกคนสวมชุดคลุมยาวสัญลักษณ์เรืองแสงบนผ้าสว่างจ้า กลิ่นธูปแปลกๆลอยฟุ้งผสมกับความชื้นในอากาศ เธอรู้สึกถึงพื้นหินเย็นยะเยือกใต้ฝ่าเท้าเปลือย พิธีกรรมอะไรกันแน่อาเมดบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ เขาหันมองเธอดวงตาเป็นประกายด้วยความบ้าคลั่ง พิธีที่จะทำให้ฉันกลายเป็นมากกว่ามนุษย์ ซาร่าชะงักความกลัวพุ่งทะยานในเส้นเลือด เซอร์เกย์เดินเข้ามาใกล้มือถือมีดสั้นคมกริบ ซาร่าแกต้องยอมไม่งั้นเราทั้งคู่จะตาย เธอถอยหลังหัวชนกำแพงหินแข็งจนเจ็บปวด แกไม่ใช่พี่ชายฉันอีกต่อไปแกกลายเป็นอะไรไป อาเมดยกมือขึ้นสัญญาณให้ทุกคนหยุดเคลื่อนไหว เขาคือผู้รับใช้ของฉันและแกคือหัวใจของพิธี ซาร่ารู้สึกถึงลมหายใจร้อนผ่าจากคนรอบตัว แสงจากสัญลักษณ์บนผนังสว่างวาบราวกับมีชีวิต เสียงสวดมนต์ต่ำๆเริ่มดังขึ้นจากปากทุกคน มันไม่ใช่ภาษาที่เธอเข้าใจแต่เต็มไปด้วยพลัง แหวนที่นิ้วเธอสั่นสะเทือนเจ็บปวดจนน้ำตาไหล หยุดมันเดี๋ยวนี้ฉันไม่ยอมเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ อาเมดก้าวเข้ามามือจับคางเธอให้เงยหน้าขึ้น แกไม่มีทางเลือกซาร่าชะตากรรมแกถูกกำหนดแล้ว ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นจากด้านนอกโถง ผนังสั่นสะเทือนฝุ่นผงร่วงลงจากเพดานสูง ทุกคนหยุดชะงักอาเมดหันมองด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นเขาตะโกนใส่คนสนิทข้างกาย ชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาใบหน้าซีดเผือดด้วยความกลัว มีคนบุกเข้ามานายท่านพวกมันมีอาวุธ ซาร่าฉวยโอกาสนี้พุ่งไปคว้ามีดจากมือเซอร์เกย์ เธอจ่อมีดที่คออาเมดหัวใจเต้นระรัวด้วยความโกรธ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นแกตายแน่ เขายิ้มเยาะแม้ปลายมีดจะจี้ผิวหนังจนเลือดซึม แกกล้าจริงหรือซาร่าลองดูสิว่าผลจะเป็นยังไง เสียงปืนดังลั่นจากทางเข้าโถงฝุ่นควันฟุ้งกระจาย เงาร่างติดอาวุธหลายคนบุกเข้ามาด้วยความดุดัน เซอร์เกย์คว้าตัวซาร่ากลับมือบีบแขนเธอแน่น อย่าขัดขวางพิธีซาร่าแกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอดิ้นรนแต่พลังเขาแข็งแกร่งเกินต้านทาน อาเมดตะโกนสั่งการคนของเขาวิ่งเข้าสู้กับผู้บุกรุก เสียงกรีดร้องผสมกับกระสุนปืนดังระงมไปทั่ว ซาร่ามองเห็นเลือดสาดกระจายบนพื้นหินเย็น ใครพวกนี้อาเมดบอกฉันเดี๋ยวนี้เลย เขาหันมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ศัตรูที่ต้องการหยุดฉันและทำลายพิธีนี้ ทันใดนั้นชายในชุดทหารคว้าตัวอาเมดจากด้านหลัง มีดในมือซาร่าหลุดกระเด็นลงพื้นดังกริ้ง เธอถูกเซอร์เกย์ลากไปที่มุมหนึ่งของโถง อยู่เฉยๆซาร่าฉันจะปกป้องแกเอง แต่เธอไม่เชื่อเขาน้ำตาไหลด้วยความสับสน แกทรยศฉันแกไม่ใช่พี่ชายที่ฉันเคยรู้จัก เสียงระเบิดลูกใหม่ดังใกล้เข้ามาผนังเริ่มร้าว อาเมดต่อสู้ดิ้นรนแต่ถูกชายทหารจับตัวแน่น ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้พวกแกไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร ชายทหารหัวเราะดึงหน้ากากออกจากใบหน้า ซาร่าตัวแข็งทื่อเมื่อเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยอีกครั้ง แม่แม่ยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ผู้หญิงนั้นคือแม่ของเธอหายสาบสูญไปนาน ซาร่าลูกต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ อาเมดมองแม่ของซาร่าดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ แกคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ แม่ของซาร่ายิ้มเย็นมือถือปืนจ่อหน้าอาเมด ฉันมาที่นี่เพื่อหยุดแกและช่วยลูกสาวฉัน ซาร่ามองไปมาระหว่างแม่และพี่ชายสับสนสุดขีด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมทุกคนถึงมีชีวิตอยู่ เซอร์เกย์ปล่อยแขนเธอหันไปเผชิญหน้ากับแม่ แม่ทำไมต้องทำแบบนี้เราใกล้สำเร็จแล้ว แม่ของซาร่าหันปืนไปทางเซอร์เกย์น้ำตาคลอเบ้า ลูกชายของฉันตายไปแล้วแกไม่ใช่เขา เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งซาร่ากรีดร้องสุดเสียง เซอร์เกย์ล้มลงเลือดไหลนองจากหน้าอกของเขา ไม่พี่ชายฉัน ซาร่าร้องไห้ร่างสั่นเทา แม่ของเธอวิ่งเข้ามากอดมือเปื้อนเลือดอุ่น ลูกต้องหนีไปอาเมดยังไม่จบแค่นี้ แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะขยับอาเมดหลุดจากพันธนาการ เขาคว้าปืนจากพื้นยิงใส่แม่ของซาร่าทันที ร่างของแม่ล้มลงข้างเซอร์เกย์เลือดไหลรวมกัน ซาร่ากรีดร้องจนคอแหบมองอาเมดด้วยความแค้น แกฆ่าครอบครัวฉันแกจะต้องชดใช้ อาเมดยิ้มเยาะเดินเข้ามาใกล้ด้วยท่าทางเย่อหยิ่ง พิธีนี้ยังไม่จบและแกยังเป็นของฉัน ทันใดนั้นเสียงไซเรนดังลั่นจากด้านนอกโถง แสงไฟฉายสว่างวาบเข้ามาทหารกลุ่มใหม่บุกถึง อาเมดคว้าตัวซาร่ามือบีบคอเธอแน่นจนหายใจไม่ออก ถ้าฉันไม่ได้แกใครก็อย่าหวังได้เช่นกัน ซาร่าดิ้นรนโลกเริ่มมืดลงต่อหน้าต่อตา แต่แล้วเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้น เงาร่างปริศนาพุ่งเข้ามากระแทกอาเมดจนล้ม ซาร่าหลุดจากมือเขาหายใจหอบด้วยความโล่งใจ เธอมองคนที่ช่วยเธอแต่ใบหน้านั้นมืดมิด แกเป็นใครเธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผู้หญิงคนนั้นหันมาดวงตาเต็มไปด้วยความลับ ฉันคือคนที่รู้ความจริงทั้งหมดของอาเมด ซาร่าชะงักหัวใจเต้นแรงด้วยความหวังใหม่ แต่ก่อนที่เธอจะพูดทหารบุกเข้ามาล้อมรอบ อาเมดลุกขึ้นปากเปื้อนเลือดแต่ยังยิ้มได้ เรื่องนี้ยังไม่จบซาร่าเราเจอกันใหม่ เขาหายไปในควันและความโกลาหลอย่างรวดเร็ว ซาร่ามองตามความจริงยังคงซ่อนอยู่ในเงามืด ผู้หญิงปริศนาจับมือเธอพูดด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ ตามฉันมาถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆซาร่าพยักหน้าความโกรธและความสับสนผสมกัน เรื่องราวนี้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างบ้าคลั่งเสียงฝีเท้าวิ่งดังระทึกในอุโมงค์มืดท่ามกลางความโกลาหล ซาร่าตามผู้หญิงปริศนาหัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด กลิ่นดินชื้นผสมเลือดคาวลอยฟุ้งในอากาศเย็น แสงไฟฉายจากทหารด้านหลังสว่างวาบไล่ตามมา เร็วเข้าซาร่าถ้าโดนจับเราจะตายกันหมด ผู้หญิงคนนั้นตะโกนมือจับข้อมือเธอแน่น ซาร่าสะดุดล้มหัวเข่ากระแทกพื้นหินจนเลือดซึม เธอกัดฟันลุกขึ้นความเจ็บปวดไม่เท่าความโกรธ แกเป็นใครกันแน่บอกฉันเดี๋ยวนี้เลย ผู้หญิงหยุดชะงักหันมองด้วยดวงตาเต็มไปด้วยไฟ ฉันชื่อลีลาอดีตคู่มั่นของอาเมด ซาร่าชะงักหัวสมองหมุนวนด้วยความไม่เชื่อ คู่มั่นแล้วทำไมแกมาช่วยฉัน ลีลาดึงเธอวิ่งต่อเสียงปืนดังลั่นจากด้านหลัง เพราะฉันรู้ความลับที่เขาซ่อนไว้จากทุกคน อุโมงค์แคบลงผนังหินครุขระเสียดสีแขนจนเจ็บ ซาร่ารู้สึกถึงแหวนที่นิ้วร้อนขึ้นทุกขณะ ความลับอะไรอาเมดต้องการอะไรจากฉัน ลีลาหันมองสั้นๆใบหน้าเต็มไปด้วยความกลัว เขาต้องการพลังที่อยู่ในตัวแก ซาร่า คำพูดนั้นเหมือนระเบิดที่ระเบิดในอกของเธอ ทันใดนั้นแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ปรากฏขึ้น ทั้งคู่พุ่งออกมาพบตึกเก่าทรุดโทรมกลางป่า ฝนเริ่มตกอีกครั้งเสียงฟ้าร้องดังสนั่นน่าสะพรึง พลังอะไรในตัวฉันฉันเป็นแค่คนธรรมดา ลีลาดึงเธอเข้าไปหลบในตึกกลิ่นผุพังอบอวล แกไม่ธรรมดาครอบครัวแกถูกเลือกมานานแล้ว ซาร่ามองลีลาด้วยความสับสนหัวใจเต้นระรัว เลือกเพื่ออะไรครอบครัวฉันตายไปหมดแล้ว ลีลานั่งลงมือสั่นขณะหยิบกระดาษเก่าจากกระเป๋า นี่คือบันทึกที่ฉันขโมยมาจากตระกูลของเขา ซาร่าคว้ากระดาษมาตัวอักษรเลือนลางแต่ชัดเจน มันเขียนถึงพิธีโบราณที่เชื่อมโยงกับเลือดของเธอ พิธีนี้จะให้พลังอมตะแก่อาเมดงั้นเหรอ ลีลาพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ต้องแลกด้วยชีวิตของแกและครอบครัวแก ซาร่ารู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่ไหลลงกระดูกสันหลัง แล้วแม่กับพี่ชายฉันพวกเขายังไม่ตายจริงเหรอ ลีลาก้มหน้าน้ำเสียงสั่นเมื่อตอบคำถาม พวกเขาถูกควบคุมโดยแหวนที่แกสวมอยู่ ซาร่ามองแหวนบนนิ้วมันเรืองแสงสีแดงเข้ม เธอพยายามดึงออกแต่เจ็บปวดจนกรีดร้อง ถ้าฉันถอดมันได้ทุกอย่างจะจบไหม ลีลาส่ายหน้ามือจับไหล่เธอแน่นด้วยความจริงจัง ถ้าถอดตอนนี้แกจะตายทันทีซาร่า ทันใดนั้นเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังกระหึ่มจากท้องฟ้า แสงไฟส่องลงมาฝุ่นผงปลิวว่อนในอากาศ อาเมดมาแล้วเขาจะไม่ปล่อยเราไปง่ายๆ ลีลาดึงปืนออกจากเอวมือสั่นแต่ท่าทางมั่นคง ซาร่าวิ่งไปที่หน้าต่างเห็นเงาคนลงจากเฮลิคอปเตอร์ อาเมดยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนใบหน้าเย็นชา ซาร่าออกมาเดี๋ยวนี้อย่าทำให้ฉันต้องฆ่าแก เสียงเขาดังก้องผ่านลมฝนหัวใจเธอหยุดเต้น ลีลากระซิบข้างหูมือกดไหล่เธอให้ก้มลง เราต้องหนีมีทางลับใต้ตึกนี้ ทั้งคู่คลานไปที่มุมห้องพบประตูไม้ผุพัง ลีลาเตะมันออกเผยบันไดหินชันลงสู่ความมืด ลงไปเร็วซาร่าฉันจะจัดการเอง ซาร่าลังเลแต่เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา เธอก้าวลงบันไดมือสัมผัสหินเย็นและลื่น กลิ่นอับชื้นรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออก ด้านบนเสียงปืนดังขึ้นลีลากรีดร้องสั้นๆ ซาร่าหยุดชะงักหันกลับแต่เห็นเพียงความมืด ลีลาแกยังอยู่ไหมตอบฉันด้วย ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงปืนและฝีเท้าดังลงมา ซาร่าวิ่งลงบันไดต่อขาเกือบลื่นหลายครั้ง หัวใจเต้นแรงความกลัวผสมกับความโกรธแค้น บันไดสิ้นสุดที่ห้องใต้ดินกว้างไฟสลัวส่องทาง เธอเห็นแท่นหินตรงกลางมีรอยเลือดแห้งกรัง ข้างๆแท่นมีโซ่เหล็กหนักสนิมเกาะเต็ม นี่มันที่ไหนกันเธอพูดกับตัวเองด้วยความสับสน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังจากบันไดอาเมดปรากฏตัว เขาถือปืนใบหน้าเปื้อนเลือดแต่ยิ้มได้ ซาร่าแกหนีฉันไม่ได้หรอกมาที่นี่เดี๋ยวนี้ เธอถอยหลังหัวชนแท่นหินจนเจ็บปวด แกฆ่าลีลาใช่ไหมแกคือปีศาจชัดๆ อาเมดก้าวเข้ามาดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เธอขัดขวางฉันเธอสมควรตายแล้ว ซาร่ามองหาทางหนีแต่ถูกปิดล้อมทุกด้าน แหวนที่นิ้วร้อนจนรู้สึกเหมือนผิวหนังไหม้ ถ้าฉันตายแกจะไม่ได้พลังที่ต้องการ เขาหัวเราะดังมือคว้าคอเธอแน่นจนหายใจไม่ออก ฉันมีวิธีอื่นแกแค่เป็นทางลัดเท่านั้น ซาร่าดิ้นรนมือควานหาอะไรก็ได้รอบตัว นิ้วสัมผัสโซ่เหล็กเธอคว้ามันด้วยพลังทั้งหมด เธอฟาดโซ่ใส่หน้าอาเมดเลือดสาดกระจายทันที เขาปล่อยคอเธอถอยหลังด้วยความเจ็บปวด แกกล้าทำกับฉันแบบนี้ซาร่าแกจะเสียใจ ซาร่าถือโซ่แน่นหายใจหอบแต่พร้อมสู้ต่อ ฉันจะไม่ยอมให้แกได้สิ่งที่ต้องการเด็ดขาด อาเมดเช็ดเลือดจากหน้ามือกำปืนแน่นขึ้น งั้นเรามาดูกันว่าแกจะตายยังไง ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังจากด้านบนฝุ่นร่วงลงมา อาเมดหันมองด้วยความตกใจซาร่าฉวยโอกาส เธอวิ่งไปที่มุมห้องพบประตูเหล็กเล็กๆ ประตูเปิดออกเผยทางเดินแคบเต็มไปด้วยแมงมุม เธอคลานเข้าไปหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ด้านหลังอาเมดตะโกนด้วยความโกรธเกรี้ยว แกหนีไม่พ้นฉันซาร่าฉันจะตามแกไปทุกที่ ซาร่าคลานต่อใยแมงมุมติดหน้าเหนียวเหนอะแสงสลัวจากปลายทางเดินปรากฏขึ้นเบื้องหน้า เธอพุ่งออกมาพบตัวเองในป่าที่ยังฝนตกหนัก ลมพัดแรงต้นไม้โอนเอ็นราวกับจะล้มทับ ฉันต้องหนีไปให้ไกลจากเขาให้ได้ แต่แล้วเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นอีกครั้งจากท้องฟ้า ไฟส่องลงมาซาร่ามองเห็นเงาอาเมดในระยะไกล เขายังไม่ยอมแพ้ความบ้าคลั่งของเขาเพิ่มขึ้น ซาร่าวิ่งเข้าไปในป่าขาสั่นด้วยความเหนื่อยล้า ทันใดนั้นเธอสะดุดรากไม้ล้มลงในโคลนเย็น แหวนที่นิ้วสว่างวาบเสียงในหัวเธอดังขึ้น ซาร่าปลดปล่อยฉันแล้วแกจะรอด เธอชะงักมองแหวนด้วยความสับสนและหวาดกลัว เสียงนี้มาจากไหนกันแน่ ก่อนที่เธอจะตอบเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา อาเมดยืนอยู่เหนือร่างเธอปืนจ่อหน้าผาก หมดเวลาหนีแล้วซาร่าถึงคราวของแกแล้ว ซาร่าหลับตาหัวใจเต้นครั้งสุดท้ายด้วยความสิ้นหวัง แต่แล้วเสียงปืนไม่ได้ดังขึ้นมีเพียงความเงียบ เธอลืมตาพบอาเมดล้มลงเลือดไหลจากหัว เงาร่างปริศนาถือปืนยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน แกยังไม่ตายได้ง่ายๆซาร่าเกมนี้ยังไม่จบ ซาร่ามองคนนั้นความจริงใหม่กำลังรออยู่เสียงฝนกระหน่ำดังระทมกลบทุกอย่างในป่ามืดมิด ซาร่าจ้องร่างของอาเมดที่ล้มลงเลือดไหลนอง เงาร่างปริศนาถือปืนยืนนิ่งท่ามกลางลมพายุ เธอหายใจหอบมือสั่นขณะลุกขึ้นจากโคลนเย็น แกเป็นใครทำไมช่วยฉันจากเขา เงาคนนั้นก้าวเข้ามาแสงจันทร์เผยใบหน้าคุ้นเคย ซาร่าฉันคือพ่อของแกฉันไม่เคยตาย หัวใจเธอหยุดเต้นคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางอก พ่อแต่ฉันเห็นแกตายต่อหน้าต่อตา เขาวางปืนลงมือเปื้อนเลือดจับไหล่เธอแน่น มันเป็นแผนฉันต้องหลอกทุกคนเพื่อปกป้องแก ซาร่าถอยหลังสับสนจนน้ำตาไหลพรากลงมา ปกป้องฉันจากอะไรพ่ออธิบายเดี๋ยวนี้ พ่อของเธอหันมองร่างอาเมดด้วยสายตาเกลียดชัง จากตระกูลของเขาพวกมันล่าครอบครัวเรามานาน กลิ่นคาวเลือดผสมฝนลอยฟุ้งเธอรู้สึกหนาวสั่น ทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นฉัน พ่อดึงเธอเข้าไปหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เปียกชุ่ม เพราะเลือดของเรามีพลังที่พวกมันต้องการ ซาร่ามองแหวนที่นิ้วมันยังเรืองแสงแดงเข้ม พลังนี้คืออะไรมันฆ่าแม่และพี่ชายฉัน พ่อส่ายหน้าน้ำเสียงสั่นด้วยความเจ็บปวด พวกเขายังไม่ตายแต่อาเมดควบคุมจิตใจพวกเขา เธอชะงักหัวสมองหมุนวนด้วยความหวังและกลัว หมายความว่าฉันยังช่วยพวกเขาได้งั้นเหรอ พ่อพยักหน้ามือหยิบมีดสั้นจากกระเป๋าเสื้อ แต่เราต้องทำลายแหวนนี้ก่อนถึงจะสำเร็จ ซาร่ารู้สึกถึงความร้อนจากแหวนที่แผดเผานิ้ว ลีลาบอกว่าถ้าถอดมันฉันจะตายทันที พ่อมองเธอด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่จริงมีวิธีแต่ต้องใช้เลือดของฉัน ทันใดนั้นเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังกระหึ่มจากท้องฟ้า แสงไฟส่องลงมาใบไม้ปลิวว่อนในลมแรง พวกมันมาแล้วพ่อเราจะทำยังไง พ่อดึงเธอวิ่งเข้าไปในป่าขาสั่นแต่ไม่หยุด เราต้องไปที่แท่นพิธีเก่าทุกอย่างเริ่มที่นั่น ฝนตกหนักจนมองไม่เห็นเสียงฟ้าร้องดังสนั่น ซาร่าสะดุดล้มหลายครั้งโคลนเลอะตัวเต็มไปหมด แท่นพิธีอยู่ไหนพ่อบอกฉันมาเร็ว พ่อชี้ไปข้างหน้าแสงสลัวจากไฟโบราณสว่างไกลๆ ตรงนั้นซาร่าอดทนอีกนิดเราจะรอด ทั้งคู่พุ่งไปถึงแท่นหินเก่าแก่เต็มไปด้วยรอยเลือด สัญลักษณ์โบราณเรืองแสงบนผิวหินเย็นชืด นี่มันที่เดียวกับที่อาเมดพาฉันมา พ่อวางมีดลงบนแท่นมือจับแหวนที่นิ้วเธอ ใช่ที่นี่คือจุดเริ่มต้นและจุดจบของทุกอย่าง เขาใช้มีดกรีดฝ่ามือตัวเองเลือดหยดลงบนแหวน ซาร่ารู้สึกถึงพลังร้อนแรงพุ่งผ่านร่างกาย เกิดอะไรขึ้นพ่อฉันรู้สึกแปลกๆ แหวนหลุดออกจากนิ้วเลือดพ่อไหลซึมเข้าไป มันระเบิดเป็นแสงสว่างจ้าซาร่ากรีดร้องสุดเสียง เมื่อแสงจางลงแหวนแตกเป็นเสียงบนแท่นหิน สำเร็จแล้วซาร่าแกปลอดภัยจากคำสาปแล้ว พ่อกอดเธอแน่นร่างสั่นด้วยความโล่งใจ แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังจากด้านหลังอย่างกระทันหัน ซาร่าหันขวับพบแม่และเซอร์เกย์ยืนอยู่ตรงนั้น แม่ พี่ชาย พวกคุณกลับมาแล้วจริงๆ ทั้งคู่มองเธอด้วยดวงตาว่างเปล่าไร้ชีวิต พ่อพาจากกอดดึงปืนขึ้นมาด้วยความตกใจ ไม่ พวกเขาไม่ใช่คนที่เราเคยรู้จัก แม่ยิ้มเย็นมือถือมีดเปื้อนเลือดสดใหม่ ซาร่าลูกต้องมากับเราพิธีต้องเสร็จสิ้น เซอร์เกย์ก้าวเข้ามามือกำโซ่แน่นจนข้อนิ้วขาว แกหนีไม่พ้นหรอกน้องสาวเราเป็นของเขา ซาร่าถอยหลังหัวใจเต้นแรงด้วยความสับสน พ่อบอกว่าพวกเขาจะกลับมาเป็นปกติ พ่อหันมองเธอน้ำตาไหลลงใบหน้าซีดเซียว ฉันคิดผิดอาเมดฝังบางอย่างในตัวพวกเขา ทันใดนั้นเสียงหัวเราะทุ้มดังจากเงามืดใกล้แท่น อาเมดเดินออกมาเลือดยังเปื้อนหน้าแต่มีชีวิต แกตายไปแล้วฉันเห็นแกตายด้วยตาตัวเอง เขายิ้มมุมปากมือถือเครื่องควบคุมเล็กๆฉันไม่ตายง่ายๆซาร่าฉันมีแผนสำรอง พ่อยกปืนจ่อเขาแต่มือสั่นจนยิงไม่ลง แกทำอะไรกับครอบครัวฉันบอกมาเดี๋ยวนี้ อาเมดกดปุ่มบนเครื่องแม่และเซอร์เกกรีดร้อง ทั้งคู่ล้มลงเลือดไหลจากตาและปากนองพื้น ซาร่าร้องให้สุดเสียงวิ่งไปกอดร่างแม่ที่เย็นชา ไม่ แกฆ่าพวกเขาอีกครั้งแกคือปีศาจ อาเมดก้าวเข้ามาดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง พิธีจบแล้วแต่พลังของแกยังเป็นของฉัน พ่อตะโกนด้วยความโกรธยิงปืนใส่อาเมดทันที กระสุนเจาะหน้าอกเขาเลือดพุ่งแต่เขายังยืน แกฆ่าฉันไม่ได้ฉันได้พลังจากเลือดของแกแล้ว ซาร่ามองพ่อด้วยความสิ้นหวังน้ำตาไหลไม่หยุด พ่อเราจะทำยังไงเขาไม่มีวันตาย พ่อคว้ามีดจากแท่นมือเปื้อนเลือดของตัวเอง มีวิธีเดียวซาร่าเราต้องตายเพื่อหยุดเขา เธอชะงักหัวใจแตกสลายด้วยคำพูดนั้น ตายไม่ฉันไม่อยากเสียพ่อด้วย พ่อยิ้มเศร้ามือจับไหล่เธอเป็นครั้งสุดท้าย ลูกของพ่อชีวิตแกสำคัญกว่าสิ่งใด เขาพุ่งไปแทงอาเมดมีดเจาะลึกถึงหัวใจ อาเมดกรีดร้องร่างสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด แสงแดงพุ่งออกจากตัวเขาระเบิดไปทั่วป่า ซาร่าถูกแรงกระแทกล้มลงหัวกระแทกหินสลบไป เมื่อเธอลืมตาฝนหยุดตกทุกอย่างเงียบสงบ พ่อและอาเมดหายไปมีเพียงควันลอยฟุ้ง เธอคลำหาแหวนแต่ไม่พบแม้แต่ร่องรอย มันจบแล้วจริงๆหรือว่ายังไม่จบ ซาร่าลุกขึ้นมองร่างแม่และพี่ชายที่นอนนิ่ง น้ำตาไหลอาบหน้าความเจ็บปวดท่วมท้นหัวใจ แต่แล้วเสียงกระซิบเบาดังจากอากาศรอบตัว ซาร่าพลังของแกยังอยู่มันอยู่ในตัวแก เธอชะงักมองไปรอบตัวด้วยความหวาดกลัว เสียงนี้คืออะไรกันแน่ ทันใดนั้นร่างของเธอสว่างวาบด้วยแสงสีทอง พลังร้อนแรงไหลผ่านเส้นเลือดราวกับไฟไหม้ ไม่ฉันกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ซาร่ามองมือตัวเองมันสั่นด้วยพลังมหาศาล เธอรู้ทันทีว่านี่คือของขวัญและคำสาปใหม่ อาเมดตายไปแต่เขาได้ทิ้งบางอย่างไว้ ฉันคือเจ้าสาวของเขาแต่ฉันจะเป็นผู้ล่า ซาร่ายิ้มมุมปากดวงตาเต็มไปด้วยไฟแค้น เธอก้าวออกจากป่าโลกใหม่รออยู่ข้างหน้า เรื่องราวของเธอไม่ได้จบแต่เพิ่งเริ่มต้นจริงๆ